กลับมาอีกครั้งนะครับกับงาน ThinkofLiving Condo Expo 2016 งานมหกรรมคอนโดมิเนียมจาก thinkofliving.com
คุณผู้ชมจะได้พบกับคอนโดต่างๆจากผู้ประกอบการชั้นนำก่อนที่จะหมดมาตรการลดหย่อนค่าโอนจากทางรัฐบาลนะครับ
ใช่แล้วครับ และเตรียมตัวพบกับหนังสือเล่มใหม่จากทีมงานของ ThinkofLiving ได้ภายในงานอีกเช่นเคย แล้วมาเจอกับพวกเราได้ที่งาน Think of Living Condo Expo 2016 25-28 กุมภาพันธ์นี้ชั้น 1 สยามพารากอน
แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดเรื่องอยู่นะครับผม Mr.Boom ครับ
ผมพิโสครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการ Venice Di Iris วัชรพลจาก Iris Group นะฮะซึ่งก็ตั้งอยู่บนถนนวัชรพลนั่นเองพี่โอ
คุณผู้ชมครับโครงการนี้จะไม่ใช่โครงการที่อยู่อาศัยธรรมดานะครับ
ครับผม
โครงการเนี่ยเขาจะเป็น community mall อยู่ตรงกลางแล้วก็มีกลุ่มอาคารพาณิชย์อยู่ด้านข้าง
ใช่แล้ว
ซึ่งกลุ่มอาคารพาณิชย์ของเขาเนี่ย เราจะทำเป็นที่อยู่อาศัยก็ได้
ครับ
จะทำเป็นโฮมออฟฟิศก็ได้หรือจะทำเป็นการค้าขายเต็มรูปแบบก็ได้แต่ตัวโครงการเขาจะออกแบบมาแบบมีธีมคือเป็นอิตาเลียนจ๋ามากเลย
ครับ ครับผม ใช่มีเรือกอนโดล่าด้วยนะฮะคุณผู้ชม
มี คลองอะไรพวกนี้ให้ซึ่งรูปแบบเขาทำมาเป็นยังไงเดี๋ยวเราสองคนพาคุณผู้ชมไปดูกันครับ
ครับ ไปกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม โครงการที่เราจะพาไปดูในวันนี้คือ Venice Di Iris วัชรพลจาก Iris Group ครับ ทำเลที่ตั้งของโครงการนี้ตั้งอยู่บนถนนวัชรพลนะครับ โดยจะอยู่ในช่วงที่ใกล้กับถนนรัตนโกสินทร์สมโภชซึ่งเป็นถนนตัดใหม่ครับ ที่เชื่อมมาจากถนนพหลโยธินบริเวณสะพานใหม่ มาที่วัชรพลแล้วก็ไปออกที่สุขาภิบาล 5 ได้ครับ การเดินทางไปโครงการนะครับ ถ้าเรามาจากทางสุขาภิบาล 5 ลงทางด่วนมานะครับ ก็วิ่งมากลับรถแล้วก็เลี้ยวเข้าถนนรัตนโกสินทร์สมโภชแล้วค่อยเลี้ยวเข้าเส้นวัชรพลอีกทีครับ ก็จะเจอกับตัวโครงการ ซึ่งในทางกลับกันนะครับ จากโครงการก็สามารถวิ่งออกไปขึ้นทางด่วนที่ถนนสุขาภิบาล 5 ได้ค่อนข้างสะดวกครับ รูปแบบของโครงการ Venice Di Iris นี้จะเป็นการพัฒนาที่ดินขนาดประมาณ 40 ไร่ให้กลายเป็นศูนย์การค้าขนาดใหญ่นะครับ โดยมีแกนหลักเป็น community mall ที่อยู่ตรงกลางของที่ดิน แล้วก็จะมีโฮมออฟฟิศที่วางอยู่โดยรอบ ซึ่งทั้งหมดจะมีสไตล์การตกแต่งที่เลียนแบบมาจากเมือง Venice ที่อิตาลีนะครับ ทั้งหน้าตาของอาคาร วัสดุ ส่วนประกอบต่างๆ รวมถึงการสร้างคลองที่โอบล้อมอาคารในโครงการเอาไว้นะฮะ เพื่อจำลองบรรยากาศของเมืองที่มีคลองล้อมรอบขึ้นมาครับ ตัวอาคารของ Community Mall จะกินพื้นที่ทั้งหมด 14 ไร่นะครับ มีพื้นที่ใช้สอยประมาณ 9,200 ตารางเมตร ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านอาหาร ร้านค้า บริการต่างๆ รวมถึงอาคารจอดรถสำหรับบุคคลภายนอกที่มาใช้บริการนะครับ ซึ่งเมื่อรวมกับที่จอดรถภายนอกแล้วเนี่ยก็จะสามารถรองรับรถได้ประมาณ 900 คันนะครับผม ส่วนอาคารที่เป็นโฮมออฟฟิศนั้นจะมีทั้งหมด 263 ยูนิตนะครับ บนพื้นที่ราวๆ 26 ไร่ วางอยู่บริเวณรอบนอกของโครงการนะครับ แบ่งออกเป็นโซนต่างๆ โอบล้อมตัวมอลล์เอาไว้นะฮะ และในแต่ละโซนก็จะมีทางเดินเชื่อมเข้ามาถึงตัวมอลล์ที่อยู่ตรงกลางได้ แต่ละยูนิตของที่นี่จะเป็นอาคารพาณิชย์ 3 ชั้น มีหน้ากว้าง 4.4 เมตรนะครับ พื้นที่ใช้สอย 158 ตารางเมตร จัดภายในออกมาคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าจะแตกต่างที่รูปแบบหน้าตาภายนอกเท่านั้นเอง และในตอนนี้นะครับ โครงการก็สร้างเสร็จเปิดให้บริการแล้วนะครับ เราจะพาไปดูกันว่าฟังก์ชันของอาคารและก็รูปแบบของการใช้งานที่นี่เขาจะออกแบบมาเป็นยังไงนะครับ ไปชมกันเลยครับ
คุณผู้ชมเมื่อกี้เราก็ฟังรายละเอียดคร่าวๆในภาพรวมของตัวโครงการกันไปแล้วนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราสองคนจะพาคุณผู้ชมค่อยๆเดินดูไปเรื่อยๆว่าโครงการเนี่ยของจริงที่เห็นด้วยตามันเป็นยังไง
อืม อืม ซึ่งตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะฮะใกล้จะ
ใช่
100% แล้ว
ใช่ตอนนี้เรายืนอยู่ตรงจุดที่เป็นจุดตรงกลาง
อืม ครับ
ที่เป็นกลุ่ม community mall ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
อืมครับผม
ซึ่งตัว community mall ของเขาเนี่ยเขาทำออกมาแนวแบบเกาะธีมอิตาเลียนทำเป็นแบบ
อืม Venice อะ
เป็นห้องๆแต่มารวมกันเป็นกลุ่ม ทำเลค้าขายย่านเมืองเก่าอิตาลีอะไรอย่างนั้นนะคุณผู้ชม
ครับ อ่าใช่
ซึ่งพวกนี้เนี่ย สิ่งที่เราจะเห็นเนี่ยเราจะเห็นมีคลองอยู่ตรงนี้
อืมครับผม
ซึ่งคลองเนี่ยไม่ได้ให้ไว้ว่ายน้ำเล่นหรือไว้แบบเลี้ยงปลาดุกอะไรอย่างนี้นะแต่คือมันเป็นคลองที่ทำให้มันเก็บเป็นภาพบรรยากาศของความเป็น Venice ได้
อ่า
ตัวโครงการเนี่ยก็จะมีเรือกอนโดล่าลอยไปลอยมาด้วย
เขาให้เรานั่งไหมพี่
ก็ถ้ามุมอยากจะนั่งก็นั่งได้นะ เขามีบริการนะบริการพายอะไรพวกนี้
ต้องลองดูนะคุณผู้ชม
ใช่แล้วก็ เขาจะเน้นให้คนจอดรถในพื้นที่ส่วนกลาง
ครับ
ซึ่งเป็นลานจอดรถขนาดใหญ่
อืม
คือตัวลานจอดรถขนาดใหญ่เนี่ยจุดเป็นจุดหลักจุดหนึ่งแต่จริง
นอกจากนั้นก็จะมีนอกจากร้านนี้ก็ยังมีอาคารจอดรถแล้วก็จอดรถได้รอบๆอีกนะครับ
ใช่ซึ่งจอดรถโดยรวมได้900คันเพราะว่าคุณผู้ชมคนที่อยู่ในย่านวัชรพลแถวๆนี้เขาใช้รถอยู่แล้ว
ครับ
ยังไงยังไงเขาคงไม่เดินมา
อืม อืม
คือเขาคงขับรถมาอะไรนั้นพื้นที่จอดรถเป็นพื้นที่ที่สำคัญมาก
ครับ
พอจอดรถเสร็จเนี่ยเราก็จะเดินไปเดินมา
อืม
ตามร้านต่างๆได้สะดวกเพราะว่าเขาจะทำทางเดินที่อยู่หน้าร้านแต่ละร้านเชื่อมต่อกันแล้วก็ให้เดินเลาะคลองไปเรื่อยๆ
อืม ครับ อืม
แล้วก็เขาจะปลูกต้นไม้ไว้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือในอนาคตพอมันใหญ่ขึ้นกว่านี้มันก็จะน่าเดินมากขึ้นมันจะมีร่มเงา ส่วนการเข้าออกสัญจรนะคุณผู้ชมจะมีทางหลักเข้าออกอยู่ตรงนี้ ซึ่ง เวลาขับเข้ามาเนี่ยก็จะเข้ามาตรงมาสู่ตรงจุดที่เป็น community mall เลย
อืมคือเหมือนว่าให้เข้ามาตรงกลางก่อนแล้วค่อยแจกไปตามส่วนอื่นๆแต่ถ้าเกิดเป็นส่วนที่เป็นช็อปเฮาส์จะมีทางเข้าแยกออกไปนะครับของใครของมัน
ใช่ แยกออกไปนะครับซ้ายขวาเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเดินเข้าไปดูข้างในดีกว่าว่าเขาจัดร้านจัดพื้นที่ด้านในยังไงไป
อืม พอเราขับรถเข้ามาตรงบริเวณตรงกลางของหน้า community mall เนี้นะฮะคุณผู้ชมเราก็จะเข้าสู่โซนลานจอดรถเราจอดรถเสร็จปุ๊บเดินลงมาปุ๊บโซนแรกที่เราจะเห็นก็จะเป็นโซนพวกร้านค้าร้านอาหารต่างๆที่จะอยู่บริเวณด้านหน้าเป็นร้านใหญ่ๆแบบสังเกตง่ายๆนะ
ใช่ส่วนมากก็จะเป็นจุดที่เรียกว่าเป็นจุดให้คนนัดเจอกันง่ายๆอย่างเขาจะมีร้านกาแฟแบบร้านใหญ่ๆเลยนะ
ครับ อืม
เวลาเรานัดเจอใครที่นี่จอดรถเสร็จปุ๊บแวะเข้ามานั่งรอที่ร้านกาแฟหรือร้านอาหารแถวๆนี้มันจะง่าย
อืม ครับผม
ส่วนร้านอาหารหรือร้านอื่นๆที่มัน specific ลงไปอีกเนี่ยเฉพาะเจาะจงลงไปอีกเนี่ยมันจะแยกแจกกระจัดกระจายอยู่ด้านในอีกทีนึง
อืม อืม อ่า ใช่แล้วครับซึ่งบริเวณทางเข้าของโครงการเนี่ยจริงๆก็คือสะพานที่เราเห็นอยู่ด้านหลังสีเขียวๆนั่นเองนะฮะอันนั้นจริงๆคือทางเข้าซึ่งจะทำการข้ามคลองที่ตัดผ่านตัว community mall เนี่ยไปสู่บริเวณใจกลางของตัว mall นี้ครับ
ครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันจะมีร้านอื่นๆอีกเยอะพอสมควรแต่ตัวสะพานเนี่ยเขาก็จะทำมาค่อนข้างที่จะแปลกไม่ใช่สะพานเดินข้ามเฉยๆแต่สะพานนั้นน่ะมันจะเป็นร้านค้าซึ่งมีช็อปเล็กๆอยู่ภายในสะพานนั้นด้วย
อืม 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 ครับ อ่า เป็นสะพานติดแอร์ด้วยนะคุณผู้ชม
ใช่เหมือนกับในอิตาลีตามเมืองเก่าๆอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเดินเข้าไปดูดีกว่าว่าด้านในผ่านสะพานนี้ไปแล้วมันจะเป็นอะไร
อ่า ครับ ครับ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาสู่บริเวณใจกลางของตัวมอลล์แล้วนะฮะคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันเป็นจัตุรัสเป็นลานโล่งๆที่แบบว่าร้านค้าแถวๆนี้เราจะมองมาเห็นตรงกลางซึ่งถ้าเกิดคุณผู้ชมบางคนเคยไปอิตาลีนะพี่โอมันจะเห็นแบบพวก element ต่างๆเสาหัวสิงโตนะฮะมีแบบว่านาฬิกามีหอระฆังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะทำมาเป็นธีมแนวนี้
คุณผู้ชมพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่เปิดโล่งที่สำคัญเขาดีไซน์ออกมาเป็นเหมือนเป็น
ครับ
square
ครับ
ให้แบบว่าเวลานัดเจอกันนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆก็จะมาเจอกันมานั่งพื้นที่
อืม อืม
outdoor ตรงนี้ได้
เวลาแบบว่าหาใครไม่เจอให้บอกให้มายืนรอตรงกลางเนี่ยรับรองเจอเลย
แล้วตรงไหนที่เรียกว่าตรงกลางบูมต้องเอาไม้บรรทัดมาวัดปะ
<laughs> โอ้ยไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้แหม
ตรงนี้จะมีหัวใจหลักอันนึงของโครงการนะครับก็คือตัว Max Value
ครับผม
ตัว Max Value เนี่ยก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตแหละก็คือเขาจะขายของให้กับเรียกว่าคนที่เป็นชาวบ้านที่อยู่แถวๆนี้
อืม อืม
ที่เป็นชุมชนอยู่ภาคอาศัยในย่านนี้เป็นที่พึ่งพิงของคนแถวนี้
อืม รวมถึงลูกบ้านที่อยู่ในนี้ด้วยนะฮะ
ในการ ใช่แวะมาซื้อของในซูเปอร์อะไรต่างๆนะครับส่วนการจอดรถเนี่ยมันจะมีที่จอดรถในร่มอยู่ชั้น2ของ
ครับ อืม
Max Value อีกทีนึงก็เวลาเรามาซื้อของช้อปปิ้งเราไม่อยากจอดรถไกลอยู่แล้วบูม
ครับ ใช่
ดังนั้นเนี่ยการที่มีที่จอดรถอยู่บนชั้น2ของ
อืม
Max Value มันสร้างความสะดวกในการซื้อของ
อืม แบบว่าเข็นรถออกมาจะได้ไม่ต้องเดินมาริมถนนอะไรอย่างนี้นะฮะ
ใช่ ตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นหัวใจใจกลางของย่านของที่นี่แต่ว่าจริงๆอ่ะมันจะมีส่วนที่เป็นออกปีกซ้ายปีกขวาที่ทำเป็นร้านค้าอีกเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเดินไปดูว่าบรรยากาศที่เขาจัดเนี่ยมันเป็นยังไง
ครับ อืม ครับผม
จากจัตุรัสเนี่ยครับคุณผู้ชมก็จะแจกแยกออกมาเป็นร้านค้าที่ก็จะมีอยู่ทั้ง2ปีกของจัตุรัสนะครับ
ครับผม
ซึ่งพวกร้านค้าอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะมีทางเดินเลียบคลอง
อืม
ให้เราเดินในบรรยากาศของแบบเดินเลียบคลองอ่ะ
แล้วลักษณะก็จะเป็นแบบว่าสามารถ take view ออกมาได้นะฮะคนที่นั่งอยู่ในร้านต่างๆมองผ่านหน้าต่างมาก็จะเจอแบบลักษณะสะพานหรืออะไรพวกการตกแต่งทั้งหลาย
ซึ่งก็จะเป็นสถาปัตยกรรมที่กุมธีมให้อยู่ในแนวแบบอิตาเลียนทั้งหมดเลยแต่คุณผู้ชมครับอันนี้เนี่ยมันเป็นส่วนกลางที่เป็น
อืม ใช่ใช่
community mall
ครับ
เป็นร้านค้าซึ่งสร้างความสะดวกสบายให้กับคนที่อยู่แถวนี้หรือคนที่อยู่ในโครงการนี้
อืม อืม ครับ
ส่วนตัวที่เป็นเรียกว่าอาคารพาณิชย์ของเขาที่เราอาจจะเอาไปทำบ้านหรืออาจจะเอาไปทำเรียกว่าสำนักงานหรืออาจจะไปทำค้าขายเนี่ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูว่า
อืม
เขาทำมาแบบไหนครับ
อืม
ไปกันเลยครับ
ไปกันเลยครับ
คุณผู้ชมตอนนี้เรายืนอยู่ทางด้านเรียกว่าปีกซ้ายของตัวโครงการนะ
ใช่แล้วครับ
ซึ่งปีกทางนี้เนี่ยมันจะเป็นเรียกว่าอาคารพาณิชย์หรือเราจะทำเป็นเรียกว่าเป็นที่อยู่อาศัยแบบแนวแถวก็ได้ทั้งหมด
อืม ครับผมอย่างที่บอกไปตอนต้นว่าจะมีทางเข้าแยกมาเราไม่จำเป็นจะต้องไปเข้าโซน
ทั้งก้อนเลย
community mall ก่อนนะ
ใช่
นี่คือเราเลี้ยวเข้าบ้านเราได้เลย
ก็เลี้ยวเข้ามาทางนี้แล้วมีป้อมรปภ.คอยดูแลนะครับ
อืม
ส่วนถนนเนี่ยจะเป็นถนนกว้างประมาณ18 เมตร
ครับผม
เรียกว่าจอดรถแนวเรียกว่าแนวตั้งจอดรถแนวตั้ง
แนวขวาง
แนวขวาง2แนวเลยแล้วก็รถยังวิ่งสวนกันได้สบายๆ
อืม ใช่ครับ
คือที่จอดรถก็จอดหน้าบ้านใครหน้าบ้านมันแหละแต่ว่ามันก็ยังมีที่จอดรถส่วนกลางที่อยู่ตรงกลางตามพื้นที่ว่างๆต่างๆอีกเยอะพอสมควร
อืม ครับ แต่ต้องบอกว่าไอ้ตัวพื้นที่จอดรถเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่ของใครของมันนะฮะมันก็คือเหมือนแบบก็แชร์ร่วมกันใช้ร่วมกันนะคุณผู้ชม
ใช่ ส่วนโซนของที่นี่คุณผู้ชมถ้าเรียกว่าคนที่ซื้อมาแล้วทำการค้าขาย
ครับ
ก็คงเป็นโซนที่เกาะถนนเมนด้านหน้านี่แหละมันจะคึกคักที่สุด
แล้วก็อยู่ใกล้มาทางถนนใหญ่หน่อยนะครับ
ใช่ขับรถเข้ามาปุ๊บจอดรถแล้วก็เดินเข้าร้านค้าได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่แบบจะซื้อไว้อยู่เองหรือซื้อไว้แบบทำโฮมออฟฟิศทำ
อืม ครับผม อืม เป็นสำนักงานที่ไม่ได้ต้องการหน้าร้านอะไรมากมาย
ใช่ก็เลือกโซนด้านในได้คือด้านในเนี่ยจะเป็นแนวที่แบบว่ามันจะพลุกพล่านน้อยกว่า
อืม อืม
ราคาก็ย่อมเยาหยิบจับง่ายกว่า
สงบกว่า อืม
แต่ก็ยังอยู่ในบริบทของโครงการเดียวกันเช่นเดียวกันมีธีมเหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นรูปแบบคร่าวๆของทางฝั่งปีกนี้เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูอีกปีกหนึ่งว่าเขาจัดมายังไงบ้างครับ
ครับ อืม อืม อืม
เราเดินออกมาจากส่วนที่เรียกว่าเป็น community mall ส่วนกลางนะ
เดินตัดมาข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ
ใช่ก็จะมาเจอโซนที่อยู่ทางด้านปีกขวาของตัวโครงการ
ครับผม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหน้าตาของตัวตึกอะไรต่างๆเนี่ยมันก็คล้ายๆกันแหละเรียกว่าเหมือนกันก็ได้
ใช่
เพียงแต่รูปแบบของตึกที่อยู่ทางฝั่งนี้
ครับ
มันจะมีถนนเมนเส้นหลักวิ่งตรงเข้าไปข้างในแล้วก็ไปแยกออกทางซ้ายอีกนิดหน่อย
อืม ครับผม
คือฝั่งนี้มันจะไม่เหมือนกับอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
คืออีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันจะมีด้านหน้าที่กว้างกว่าแล้วก็จะดูคึกคักกว่าเพราะว่าเขาจะมีเรียกว่าทำการค้าขายกันในช่วงด้านหน้าได้ค่อนข้างที่จะเยอะกว่า
อาจจะเป็นเพราะว่าลักษณะของตัวถนนแล้วก็ตัวตึกเนี่ยมันดูแบบว่าฝั่งนู้นมันดูกว้างกว่าฝั่งนี้นิดหน่อยอะไรอย่างนี้นะฮะ
ใช่ ดังนั้นฝั่งนี้คุณผู้ชมมันจะเหมาะกับการค้าขายอยู่ในโซนทางด้านหน้า
ครับ
ส่วนทางด้านในเนี่ยมันจะดูสงบสงบอาจจะเหมาะกับการทำออฟฟิศหรืออะไรต่างๆหรือจะทำค้าขายก็ได้มันขึ้นอยู่ว่าเราจะทำอะไร
อืม ใช่ เรียกว่าพ้นโซนตึกนี้ไปอะไรอย่างนี้นะฮะ feeling จะต่างกัน
ใช่ ใช่รูปแบบของภาพรวมโครงการคร่าวๆมันก็จะประมาณนี้เนี่ยคุณผู้ชมส่วนรูปแบบของตัว
ครับ
บ้านที่เขาออกแบบมาด้านในมันเป็นยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูดีกว่าว่าเขาจัดเป็นยังไงครับ
กลับมาอีกครั้งนะครับกับงาน ThinkofLiving Condo Expo 2016 งานมหกรรมคอนโดมิเนียมจาก thinkofliving.com
คุณผู้ชมจะได้พบกับคอนโดต่างๆจากผู้ประกอบการชั้นนำก่อนที่จะหมดมาตรการลดหย่อนค่าโอนจากทางรัฐบาลนะครับ
ใช่แล้วครับ และเตรียมตัวพบกับหนังสือเล่มใหม่จากทีมงานของ ThinkofLiving ได้ภายในงานอีกเช่นเคย แล้วมาเจอกับพวกเราได้ที่งาน Think of Living Condo Expo 2016 25-28 กุมภาพันธ์นี้ชั้น 1 สยามพารากอน
แล้วเจอกันครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าบ้านตัวอย่างนะครับ
ใช่แล้วครับ
ซึ่งบ้านตัวอย่างอ่ะคุณผู้ชมมันจะเป็นบ้านขนาดหน้ากว้างประมาณ 4.4 เมตรลึกประมาณ
ครับ
12 เมตร
ก็กรอบเนี้ยคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมเห็น
แต่อยู่บนเนื้อที่ดินประมาณ 19 ตารางวาเพราะว่าเขารวมพื้นที่ดินส่วนด้านหน้าด้วยแล้วก็ส่วนด้านหลังด้วย
ครับ อ๋อตรงนี้คือเป็นพื้นที่ของบ้านเรา
ใช่อยู่ในโฉนดของเรา
ครับ
คือรูปแบบหน้าตาของบ้านเนี่ยมันจะเป็นคลัสเตอร์เป็นกลุ่มๆ2หลัง 3หลังเป็นกลุ่มเดียวกันนะ
อืม ครับผม
ซึ่งหน้าตามันจะคล้ายๆกันแต่มันจะไม่เหมือนกันสักทีเดียวอย่างอันเนี้ยคุณผู้ชมจะเห็นว่า
อืม
ก็จะมีประตูอยู่ตรงนี้มีหน้าต่าง2บานแต่บ้านข้างๆเป็นหน้าต่างบานใหญ่ display อันใหญ่อันืเดียวแล้วก็มีประตูอันเดียว
อืม อ ม ครับผม
ข้างบนอันนี้ก็จะมีระเบียงเล็กๆ2 ก้อนนะครับมีหน้าต่างแนวตั้ง
สองอัน อืม
แต่บ้านหลังนู้นก็จะมีระเบียงแค่อันเดียว
อ่า
ซึ่งอันนี้มันแล้วแต่เราว่าเราชอบแบบไหน
ใช่
อยากได้บ้านหลังไหนแต่ว่าจริงสาระสำคัญภายนอกมันก็ไม่ได้อะไรมากมายมันแค่ความสวยงามเฉยๆใช่
อ่า ข้างในก็เรียกว่าเหมือนกันนั่นแหละ นะฮะ
ส่วนที่เขาทำมาให้อีกอันหนึ่งก็คือส่วนที่สำคัญมากก็คือตัวกันศาสตร์
จะมีตัวหมุนงี้อยู่ข้างหน้า
เพราะว่า กันศาสตร์นี่สำคัญนะคือถ้าไม่ทำออกมาให้มันหน้าตาเหมือนกันเนี่ยต่างคนต่างทำเนี่ยมันจะดูหน้าตาเลอะเทอะมาก
ใช่แล้วถ้าสมมติว่าแต่ละคนไป เติมเองเนี่ยแล้วมันจะดูแปลก
ติด ใช่ส่วนข้างในเขาจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมเข้ามาดู
ๆครับ
กดออดก่อนดีไหม
ไม่ต้องกดหรอกพี่ไม่มีใครล็อก
อ่ะเข้ามาเลย คุณผู้ชมก่อนที่จะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูด้านในอยากอธิบายถึงตัวประตูกับวัสดุเขาหน่อย
ครับ อืม
คือตัวประตูวัสดุทั้งตัวเรียกว่าหน้าประตูและหน้าต่างเขาเนี่ยจะเป็นกรอบอลูมิเนียมลายไม้แบบนี้นะ
อืม ครับ
แล้วก็จะกรุด้วยตัวกระจกแบบนี้ไว้ให้
อืม
รูปแบบของเขาเนี่ยเขาก็จะซีลขอบไว้ค่อนข้างที่จะโอเคซีลด้วยยางเวลาเราปิดแล้วมันจะค่อนข้างสนิทพอสมควร
อืม คือมันจะเป็นโลหะนะฮะคุณผู้ชม
ใช่ แล้วก็ตัวพื้นเนี่ยก็จะยกพื้นสูงขึ้นมาจาก step ข้างนอกแล้วก็ทำเป็นธรณีแบบลายไม้แบบนี้ให้อารมณ์แบบ
ครับ อืม โฮมี่หน่อย
โบราณ โบราณโบราณ homey homey หน่อยนิดนึงนะครับพอเดินเข้ามาเนี่ยด้านในเขาไม่ได้ให้อะไรเขาให้มาเป็นบ้านโล่งๆบ้านเปล่าแบบนี้ก็จะมีตัวบันไดที่แอบไว้ด้านข้างแล้วก็เดินขึ้นด้านบนนะครับ
ครับผม
สำหรับพักอาศัยหรือสำหรับจะเป็น
อืม
shop อยู่ด้านบนด้วยก็สามารถเดินขึ้นทางด้านนี้ได้
อืม พอเข้ามาแล้วนะฮะพื้นข้างล่างเนี่ยเขาก็จะปูด้วยกระเบื้องนะครับเป็นกระเบื้องลายหินหินหน่อยนะฮะติดไฟดาวไลท์ฟลูออเรสเซนต์มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม
ใช่ ใช่นะครับคือทำออกมาเนี่ยเรียกว่ากึ่งเป็น semi คือจะเอาไปใช้ประโยชน์เอาโต๊ะเก้าอี้มาวางนู่นนี่นั่นเลยก็ได้หรือจะรื้อออกก็ไม่ต้องเสียดายมาก
อืม ใช่
เพราะวัสดุมันค่อนข้างที่จะไม่ได้พิเศษอะไรมากนะครับคุณผู้ชม
ครับ
ส่วนตรงนี้ ก็จะเป็นห้องนอน
ไม่ใช่พี่นี่มันห้องเก็บของ
จะเป็นห้องเก็บของอเนกประสงค์ซึ่งอยู่ใต้บันไดนะครับก็ค่อนข้างมาตรฐานนั่นแหละเหมือนกับบ้านทั่วๆไปนะครับซึ่งก็จะมีพื้นที่ใต้บันไดนะครับ
อืม มีไฟเปิดปิด ครับ
ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำซึ่งตัวห้องน้ำของเขาเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมีตัวอ่างล้างหน้าโถสุขภัณฑ์อยู่คนละด้านก็ใช้เป็นห้องน้ำเรียกว่าเป็น powder room แหละเป็นห้องแบบเข้าห้องน้ำได้ล้างไม้ล้างมือได้อะไรเท่านั้นเองนะครับพื้นที่ทางด้านนี้
ครับ
ก็จะเป็นพื้นที่โซนทางด้านหลังบ้านแล้วซึ่งทางด้านนี้เขาก็ทำเป็นแบบช่องกระจกขนาดใหญ่อีกอันนึงเพราะว่าเวลาเราทำเป็นช็อปเป็นร้านค้าเนี่ย
อ่า
คนสามารถเห็นได้ทั้งสองด้าน
แล้วจะเอาของมาตั้งมาโชว์อะไรตรงนี้จะได้แบบ
เป็น display ตรงนี้ก็ได้นะครับส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เปิดออกด้านหลังซึ่งพื้นที่ที่เปิดออกทางด้านหลังเนี่ยมันก็จะมาเชื่อมกับพื้นที่ที่เป็นทางเดิน
สวยๆหน่อย ครับผม
เลียบคลองซึ่งก็จะเป็นคลองเลียบคลองเลียบคลองไปตลอดนะครับ
อันนี้แล้วแต่หลังนะฮะว่ามีคลองอยู่ด้านหลังบ้านหรือเปล่านะครับก็ต้องไปดูกันอีกที
ใช่ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวบ้านตัวอย่างเขาเนี่ยอยู่ในทำเลที่ด้านหน้าพอเปิดมาเป็นทางเดินเลียบคลองแล้วถัดไปเนี่ยก็จะเป็นกลุ่ม
ครับ
community mall แล้ว
ใช่
ซึ่งก็น่าจะมี traffic คนเดินไปเดินมาแถวๆนี้ค่อนข้างเยอะ
ครับผม
จะบอกคุณผู้ชมว่าพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ด้านหลังตรงนี้ด้านในทั้งหมดเนี่ยมันเป็นพื้นที่ของเรานะ
อืม อ้าวเหรอครับ
ใช่
อืม
ก็จะเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของพื้นที่ของบ้านแต่เขาทำออกมาให้มันเป็นทางเดินเชื่อมกันหมดนะครับ
อ๋อจะได้แบบว่า
ก็
คือถ้าเกิดสมมุติว่า เป็นพื้นที่ของเราแล้วมีรั้วกั้น <laughs> มันก็จะไม่ดีนะครับมันจะเดินผ่านกันไม่ได้
ใช่มันก็จะไม่ดีก็แต่ละหลังแต่ละหลังเนี่ยมันก็จะใช้ประโยชน์กับพื้นที่โดยรวมได้ไม่ดีเท่าที่ควร
อืม ครับ
อันนี้ก็จะทำให้คนเนี่ยสามารถเดินผ่านไปผ่านมาได้เดินเข้าร้านเราทางด้านนี้ได้ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์กับการอยู่อาศัยนะครับ
อืม ครับ
คุณผู้ชมบันไดเขาจะวางไว้ทางด้านข้างของบ้านอยู่ติดกับผนังมีมือจับให้เดินขึ้นสบายๆแบบนี้
ครับ ลักษณะจะเป็นแบบยาวขึ้นมาทีเดียวจบเลยไม่มีม้วนตัวเลยนะฮะ
ใช่ต้องม้วนตัวด้วยเหรอบูม
แบบหมุน
พอเดินขึ้นบันไดมาเนี่ยพื้นที่ชั้น2เนี่ยเราจะเจอส่วนที่เป็นส่วนของพื้นที่ใต้บันไดเก็บของอยู่ทางด้านนี้นะครับ
ครับผม
พื้นที่ด้านบนเนี่ยจะปูกระเบื้องแบบด้านล่างเลยนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำ
ครับ
ซึ่งห้องน้ำของเขาเนี่ยก็เป็นห้องน้ำแบบมีอ่างล้างหน้ามีโถสุขภัณฑ์เป็น powder room ธรรมดานะครับ
ส่วนพื้นที่ตรงฝั่งนี้นะฮะคุณผู้ชมจริงๆแล้วพื้นที่ของชั้น2เนี่ยเขาจะจัดออกมาเป็นแบบพื้นที่โล่งๆเลยนะฮะคือเราจะไปกั้นห้องก็ได้หรือไม่กั้นห้องก็ได้คือสมมุติว่าเราทำพื้นที่ตรงนี้เป็นห้องอีกห้องหนึ่งเราจะสามารถกั้นผนังตรงนี้นะครับแล้วห้องนี้ก็จะได้เป็นห้องที่แบบว่าจะสามารถใช้เป็นห้องอเนกประสงค์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะเพราะว่ามันอยู่ติดกับฝั่งทางด้านหน้าบ้านนะครับซึ่งบริเวณทางฝั่งหน้าบ้านเนี่ยอันนี้แล้วแต่หลังนะครับ อย่างหลังนี้เนี่ยมันจะมีประตูกับหน้าต่างมาให้อย่างละ1บานนะครับผมซึ่งมันจะมีพื้นที่ให้เปิดออกไปยังระเบียงด้านนอกได้คือระเบียงนี้ก็เล็กๆไม่ได้เอาไว้ใช้ทำอะไรมากหรอกคุณผู้ชมอย่างมากก็คือวางคอมเพรสเซอร์แอร์เท่านั้นเองนะแต่ว่าเพื่อที่เขาทำแบบนี้เพื่อให้มันได้แบบนี้อารมณ์มีความรู้สึกแบบว่าให้ดูเป็นอิตาลีมากขึ้นเวลาเปิดประตูออกไปรับแสงแดดอะไรแบบนี้นะฮะคุณผู้ชม
พื้นที่โซนทางด้านหลังบ้านนะคุณผู้ชมก็จะเป็นพื้นที่ว่างๆแบบนี้นะฮะจะมีทางเดินขึ้นบันไดชั้น3เนี่ยจะอยู่ทางด้านนี้นะครับจริงๆพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่อเนกประสงค์จะทำอะไรก็แล้วแต่เราจะจัดว่าเราจะจัดพื้นที่ตรงนี้เป็นร้านค้าหรือเป็นสำนักงานนะครับแต่ตรงจุดที่เขาวางไว้ทางด้านหลังบ้านเนี่ยทำเป็นจุดที่สามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับก็จะมีตัวหน้าต่างทรงโค้งแบบนี้นะครับสำหรับเปิดระบายอากาศได้รับแสงธรรมชาติอะไรพวกนี้รับวิวธรรมชาติได้ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นประตูซึ่งก็จะเป็นประตูโลหะเป็นอลูมิเนียมเหมือนกับประตูหน้านะครับค่อนข้างกรอบค่อนข้างแข็งแรงไม่ต้องกลัวเรื่องบวมน้ำเพราะมันเป็นโลหะแล้วก็ซีลมาค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วตัวลายตัวมือจับอะไรต่างๆเขาดีไซน์ออกมาให้มันดูแบบ antique โบราณโบราณให้มันเข้ากับธีมของโครงการทั้งโครงการที่มันอิตาเลียนจ๋ามากส่วนพื้นที่ด้านหลังนะครับคุณผู้ชมที่เขาทำเนี่ยเขาก็จะดีไซน์ออกมาให้มันเป็นระเบียงขนาดใหญ่ ที่ใช้งานแบบ outdoor คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเราเอาร่มมาตั้งเอาโต๊ะเก้าอี้มาวางเนี่ยสามารถทำเป็นพื้นที่นั่งรับประทานอาหารด้านนอกได้เหมือนกันเพราะว่าจุดที่เขาวางตัวระเบียงนี้ไว้เนี่ยมันจะเป็นระเบียงอยู่เหนือทางเดินที่เดินเลียบคลองดังนั้นเนี่ยเวลาเรานั่งเนี่ยเราจะเห็นคนเดินไปเดินมาเห็นคลองเห็นอะไรต่างๆเห็นการใช้งานของพื้นที่ด้านนอกค่อนข้างที่จะสวยๆนะครับส่วนพื้นที่ตรงนี้เนี่ย มันจะเชื่อมต่อกับบ้านหลังอื่นทั้งหมดเลยนะแต่เขาจะกั้นไว้ด้วยเรียกว่าราวเหล็กดัดแบบยุโรปหน่อยนะครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับโซนขึ้นอยู่กับบ้านแต่ละหลังด้วยเพราะบ้านแต่ละหลังเนี่ยก็จะเป็นราวเหล็กดัดทั้งหมดบางบ้านก็จะเป็นปูนปั้นแบบเป็นปูนแบบนี้เพราะเป็นโลหะผสมกันอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะได้อยู่ตรงที่เขาออกแบบบ้านไว้แบบไหนนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวขึ้นไปดูชั้น3กันบ้างครับ
เดินขึ้นมาถึงชั้น 3 แล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยตัวชั้น 3 เนี่ยเขาจะเตรียมมาเป็นส่วนเหมือนแบบว่าสามารถใช้พักอาศัยแบบอยู่ได้เป็นโฮมออฟฟิศอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่าความจริงเราจะทำเป็นร้านค้าหมดเลยก็ได้ก็แล้วแต่เรานะครับ
หรือทำเป็นออฟฟิศหมดเลยก็ได้
แต่ว่าตรงนี้เขาจะจัดมาเป็นแบบว่าเขากั้นห้องมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะไม่เหมือนชั้น 2 ที่ยังไม่ได้กั้นห้องแล้วตรงกลางก็จะมีโถงเพื่อแจกเข้าสู่ห้องนอนทั้ง2ห้องแล้วก็ตัวห้องน้ำนะครับผมพื้นเนี่ยเขาจะทำมาเป็นพื้นลามิเนตโดยที่จะไม่ได้เป็นกระเบื้องเหมือนข้างล่างเพื่อให้มันได้อารมณ์แบบโฮมมี่หน่อย
ใช่ อารมณ์แบบ สบายๆขึ้น
ใช่แล้วครับ ตัวห้องน้ำเนี่ยจะใช้ร่วมกันของทั้ง2ห้องนอนนะฮะจะเป็นห้องน้ำที่สามารถใช้อาบน้ำได้นะครับห้องนอนห้องนี้เนี่ยจะมีประตูที่สามารถเปิดเข้าจากห้องน้ำได้จากห้องของตัวเองเลยนะฮะเราเข้ามาดูห้องนี้กันก่อน ตัวห้องก็จัดออกมาเป็นห้องลักษณะเป็นห้องสี่เหลี่ยมธรรมดานะครับผมฝั่งนี้จะอยู่เป็นโซนฝั่งด้านหน้าบ้านนะครับ ซึ่งก็เหมือนกันแหละคุณผู้ชมก็คือจะมีหน้าต่างอยู่บานหนึ่งแล้วก็จะมีประตูซึ่งเปิดออกไปยังระเบียงเล็กๆนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่ว่าบ้านแต่ละหลังเนี่ยเขาจะทำฟังก์ชันตรงนี้ออกมาเป็นยังไงบางบ้านอาจจะเป็นระเบียงทั้ง2อันหรือบางบ้านอาจจะเป็นหน้าต่างหมดเลยอะไรอย่างนี้นะครับผม
ส่วนทางห้องนี้จะอยู่ทางด้านตอนหลังของบ้านนะครับก็จะเป็นห้องสี่เหลี่ยมธรรมดานะครับก็จะมีหน้าต่างอยู่2บานแล้วเขาจะมีทางเรียกว่าเป็น ระเบียงเล็กนะครับอยู่ทางด้านข้างของห้องแบบนี้พอเปิดมาปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นระเบียงแบบที่ใช้งานได้ตากผ้าทำนู่นทำนี่ได้บ้างเล็กน้อยนะครับก็จะมีเหล็กดัดกั้นและไอ้ตัวส่วนนี้ก็จะกั้นระหว่างระเบียงของบ้านอีกหลังหนึ่งกับบ้านของเราครับอันนี้ก็จะเป็นบ้านตัวอย่างและภาพรวมของโครงการที่เราพาคุณผู้ชมมาดูเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมสรุปข้างล่างครับ
กลับมาอีกครั้งนะครับกับงาน Think of Living Condo Expo 2016 งานมหกรรมคอนโดมิเนียมจาก thinkofliving.com
คุณผู้ชมจะได้พบกับคอนโดต่างๆจากผู้ประกอบการชั้นนำก่อนที่จะหมดมาตรการลดหย่อนค่าโอนจากทางรัฐบาลนะครับ
ใช่แล้วครับและเตรียมตัวพบกับหนังสือเล่มใหม่จากทีมงานของ ThinkofLiving ได้ภายในงานอีกเช่นเคยแล้วมาเจอกับพวกเราได้ที่งาน Think of Living Condo Expo 2016 25-28 กุมภาพันธ์นี้ชั้น 1 สยามพารากอน
แล้วเจอกันครับ
โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ดูทั้งโครงการแล้วก็ห้องตัวอย่างเสร็จไปแล้วนะฮะพี่โอครับโครงการนี้มันเหมาะสมกับใครครับ
ก็ต้องบอกว่าเหมาะสำหรับคนที่มองหาบ้านหรือโฮมออฟฟิศหรือเรียกว่าพื้นที่ค้าขายที่อยู่ในย่านวัชรพลนะคุณผู้ชมคือทำเลของตัวโครงการเนี่ยมันจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเกาะอยู่กับตัว
ครับผม
community mall ซึ่งเขาสร้างให้เป็นเรียกว่าแกนกลาง
ครับ
สำหรับดึงคนในย่านนี้ให้มาใช้บริการดังนั้นเนี่ยมันจะเอื้อประโยชน์ให้เกิดทำเลค้าขายขึ้นในตัวโครงการเอง
อืม อืม ครับผม
รูปแบบของโครงการเขานะคุณผู้ชมจะจัดออกมาเป็นพื้นที่ที่เรียกว่าเอื้อต่อการทำการค้าขาย
ครับ
ดังนั้นเนี่ยการจัดธีมหรือการจัดอะไรต่างๆของเขาเนี่ยมันอาจจะ มันอาจจะเหมาะกับการค้าขายมากกว่าการอยู่อาศัยเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ
อืม อืม
ส่วนโครงการเนี่ยเขาจัดธีมออกมาเป็นแนวอิตาเลียนจ๋ามากๆซึ่งการจัดโครงการที่เป็นธีมแบบนี้คุณผู้ชมต้องเข้าใจว่าตัวเองชอบธีมแบบนี้ไหม
อืม ครับผม อาใช่
แล้วก็ต้องรู้ด้วยว่าการอยู่ในโครงการลักษณะแบบนี้เราจะไปต่อเติมจะไปทำนู่นทำนี่ตามใจมันทำไม่ได้
อืม ครับผม
ซึ่งก็ต้องดูในภาพรวมตรงนี้ด้วยสำหรับการที่จะเลือกเป็นเจ้าของโครงการแบบนี้
ครับผมคุณผู้ชมครับและนั่นก็คือโครงการ Venice Di Iris วัชรพลจาก Iris Group นะครับผมสำหรับรีวิวเจาะลึกของโครงการนี้นะครับก็ติดตามอ่านได้ในเว็บไซต์ thinkofliving.com เช่นเคยครับ
แล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดชมรายการหรืออยากจะชมรายการย้อนหลังนะครับสามารถเข้าไปได้ที่ youtube.com/thinkofliving ครับ
ครับผมแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ติดตามชมรายการคิดเรื่องอยู่ได้ทุกวันศุกร์นะครับเวลา 11 โมงทางช่อง Money Channel ครับสำหรับวันนี้พวกเรา2คนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ